สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาอยู่กับแก๊งหอหญิงสุดป่วน วันนี้เป็นวันเทศกาลฤดูหนาวนะคะ เราจะไปโรงเรียนหรือไม่ไปโรงเรียนก็ได้ ปอก็เลยไม่ให้สาวๆไปโรงเรียน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีเอ่อแต่งบ้านเนาะ ปอจะจัดห้องนี้เป็นห้องคริสต์มาส แล้วก็เผื่อคุณลุงซานต้าจะมาหา แล้วเราก็จะเชิญหนุ่มๆมา จัดงานเลี้ยงกันที่บ้านด้วยค่ะ ไปดูกันเลย เออทุกคน คือว่า ตรงเนี้ยของยูกิอ่ะมันขึ้นว่าพูดคุยด้วยการบทขยี้เป็นความต้องการของยูกิเอง ปอก็เลยปักหมุดไว้เดี๋ยวปอจะทำให้เนาะ โปโกะก็มีเหมือนกันทุกคนก็เลย อืม เดี๋ยวเราจะมาทำให้สาวๆเนี่ยสมหวังกัน ของฮานาไม่ขึ้นอะไรกับแพทริกเลยเนาะ โอเค เดี๋ยว ปอว่าจะมา แต่งห้องนี้ เดี๋ยวมาแต่งห้องนี้กันสักหน่อยเนาะ จะแปลงโฉมห้องนี้เป็นห้องเทศกาลวันคริสต์มาส ห้องที่ปอจัดก็จะประมาณนี้เนาะ คือปอไม่มีหัวในการแต่งบ้านอะมันก็ได้แค่นี้แหละทุกคน เออ มันก็คริสต์มาสอยู่ ได้แหละ <laughs> โอเค เดี๋ยว เราชวนหนุ่มๆมาได้ดีกว่า ประดับต้นไม้กับ อุ๊ย ประดับกับทุกคนดีกว่า
Involved.
ไหนดูจี
Whipney, Exum, Games.
ทุกคน มาแต่งต้นคริสต์มาสด้วยกันเถอะ
Funo.
Uh, Nilsia Coots.
Uh, Slubic Panave.
Uh,
Ugh.
Suna. <laughs> Funo.
Ah.
Um, <laughs> Away Bambo.
Messa. Ah,
Ah. Uh-huh.
Turab.
<laughs>
Yipakau.
Yips. Suna. <laughs> Funo.
Gerboy.
Oh.
Yaba. Umle Yawatsa Bidorf.
อ๋อ
Woo!
Where?
มอบของขวัญเหรอ มอบอะไรให้ดีอ่ะ อืม เอาตัวกาชาปองที่เราไปหมุนได้มาดีกว่า เราให้ของแรเธอเลยนะชิโร่
So.
โอเคไหนดูชิ
Shani. <laughs>
มอบสิ
Ami Grub. Mm-hmm.
ฉันมีอะไรจะให้นายด้วยอ่ะ
Yoyim Shuka.
Aww.
ของขวัญจากฉัน เปิดดูสิ
Oh.
ชอบหรือเปล่า
Skooma.
Usmavadish.
ก็ต้องชอบอยู่แล้ว
Wait, bo. Mm. <laughs>
เดี๋ยวให้ยูกิให้ของขวัญมิกกี้ด้วยเนาะ
Yabba.
อุ๊ย มอบชุดเหรอ ยูกิไม่มีอะไรในกระเป๋าเลยเหรอ
Shula.
ฮานะล่ะคะ ฮานะมีอะไรมอบไหมเนี่ย
Sula.
Huh?
เดี๋ยวให้สาวๆคนอื่นไปหาซื้อของขวัญก่อนนะ โอเค ตอนนี้ปอก็ให้ยูกิ
Shula.
ไปซื้อดอกกุหลาบมาเนาะ เดี๋ยวจะเอาให้มิกกี้
Free for bed.
เออ มิกกี้ หวังว่านายจะชอบดอกไม้ดอกนี้นะ
Craba.
เอาทำไมมิกกี้ทำหน้าเซ็งอะหนูไม่อยากได้ดอกไม้อย่างนี้เหรอ <laughs> ฮานานี่ปอก็ให้ซื้อดอกไม้มาเหมือนกันนะ
Oh.
Luxan
แต่ว่าแพทริกเป็นหนุ่มโรแมนติกอะ
Bumzoy.
แพทริกน่าจะดีใจมากกว่าแม็กกี้อยู่มั้งไอ้มิกกี้
Falana Pispal. Vivan. Harfin. Kabura.
เออแพทริกนายชอบดอกไม้ไหมอะ
Babu.
ฉันมีดอกไม้มาให้นาย
Jibes.
ฉันชอบมากเลยฮานะ โอเค แพทริก โอเค
Woo!
เนาะ
Wait, Bo.
ตอนนี้เราก็เหลือ quest แค่กินมื้ออาหารแล้ว
Uh. Ah, Naza.
Yakima Brugi.
ก็ เจอกับ
Playun Saruga.
ซานต้า
Namsapona.
เดี๋ยวเรา
Nukum Galang.
เรียกทุกคนมากินด้วยกันดีกว่า เอ้ากินกินกันแล้วเหรอ
Free
เดี๋ยวเรียกทุกคนมากินเนาะ
Bono.
Ah.
Suchimi Geza.
มาจ้า เก้าอี้มีหกที่พอดีเลย
Ooh.
Yambila.
มากินข้าวจ้าทุกค
Urbit.
น
Mifla. Beckenoy Shun.
อุ๊ยแต่ชิโร่กินไม่ได้อะชิโร่อ้วกแตกแน่เลย
Ah.
ตายละลืม
New beam.
ไม่ไหวก็อย่าฝืนเลยชิโร่
Jiraza.
นั่นชิโร่อยากอ้วก อ้ายชิโร่อ้วกแตก อุ๊ยไม่ต้องกินแล้ว เราจะห้ามเขายังไงดีอะ อ๋อแย่ละแย่ละชิโร่แย่ละ
Sula.
อืมมันไม่สำเร็จหรอ คะคือเราต้องปรุงอาหารหรอ
If we know. Jana? You dumps uh
อืมทำไมมันไม่ขึ้นมื้ออาหารสำเร็จอ่ะ
Lagenzo.
หรือเรา
Brogi.
หรือเราต้องปรุงหรอคะ
Akalau
ไหนดูสิ ถ้าปรุงจะผ่าน
Bretno.
quest ไหม
Grachau.
อุ๊ย เรามาทำ quest ให้ยูกิดีกว่า
Bokana.
ยูกิอยากคุยแบบ
Goofa Yump.
บทขยี้กับมิกกี้อ่ะ
Vush. Luna. From.
มันมันอยู่ที่ไหนหรอคะ
Oh, Wanafej Lika.
อันนี้หรือเปล่าวะ
<laughs>
เออแต่ว่ามันหายไปแล้วนี่โอ้ทำไมมันหายไปอ่ะ แต่ของโปโกะยังอยู่นะ
Ah.
เอากลับแล้วเหรอคะ เอาหนุ่มๆกลับแล้วเหรอ
Oh, oops.
ลงซานต้ายังไม่มาเลยนะ เอามิกกี้กลับมา
Huh.
มิกกี้กลับมาแล้วก็ มาถึงปุ๊บ ยูกิขึ้นโรแมนติกเลยอ่ะ ประกาศรักอย่างเปิดเผยดูสิ
Swag stay
อุ๊ย อุ๊ย เขาร้องเพลงจีบกัน
Flawadu Vornu
แก
Ho, ho, ho.
Habinor? Ho ho ho.
โพสท่าเซ็กซี่สิ
Jow.
Nina wa Yui.
เอ้ยเอ้ย
Kablatharbo.
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
Varflasu.
เอากลับแล้วเหรอ ไม่มีขึ้นแล้วอ่ะ อันนี้ไงโปโกจังทำอาหารสุดหรูเสร็จแล้ว แต่ตรงนี้มันก็ไม่ผ่าน quest อยู่ดีอะค่ะ
Shubarauziwa.
เอ้า มิกกี้ไม่ได้กลับค่ะ
Ula.
มิกกี้อยู่นี
Hapio.
่
Uh-huh.
พูดถึงการแต่งงาน ลองดูสิว่าเป็นยังไง
Besa. Demos.
เราพูดถึงการแต่งงานดูสิ
Oblish. Tumui.
Uh-huh.
อยากรู้อะ
<laughs>
Goyim.
เออนายคิดจะแต่งงานมั่ง
Nosa?
Yay boo.
ไหมอะ
Fruit.
Pondo.
อย่าบอกนะว่าเป็นการขอแต่งงาน
Shuffleporme. Ah.
คงไม่ใช่มั้ง
Ziwawa. Ha. Dark Togibu. Jongi.
Chicks Rimbloff?
โอ้
Hmm.
ปล่อยเร็วจัง
Ah, Zimbabwe.
แต่เมื่อกี้เห็นแบบ มี
Oh, wait, bo.
อะไรนะ จูบใต้ต้นมิสโท
Pinterest. Shepani.
อ่ะ
Sula.
ขอลองได้ไหม
Shimibiova. Huh? Nava.
ขอลองสิ
Oibo. Befete Barspinor.
สานฝันหน่อยเร็วๆ เอาทำไมอ่ะ หรือเราไม่มีอันต้นมิสโทอะไรนี่คะ มีอยู่นะ
Tobina Yun.
อ๋อ เอามาถือเอง อุ๊ย อุ๊ย
Wampa.
รุดเร็วเกินไป
Ooh.
จับภาพไม่ทัน
Uh-huh. Ha.
อ๋อ ก็คือเอามาถือไว้
Soon.
ถือเอง
Ah, Mangel Mifla.
อ๋อ นึกว่าจะไปยืนอยู่ตรงไอ้ตรงที่เราจัด
Beckenoishun. Hobero. Yada Velk. Kiss Noi.
อ๋อ โอเค เข้าใจแล้ว
So.
เดี๋ยวให้ยูกิให้กุญแจบ้านดีกว่า เผื่อแบบว่ามิกกี้อยากมาหาตอนไหนก็เข้ามาได้เลยประมาณนี้
A baby.
อ่ะกุญแจบ้านของฉัน
Vadish.
ฉันให้นายนะ นายอยากเข้ามาตอนไหนก็ได้เลย
Hmm. Mm-hmm. Mudo. <laughs>
ฉันได้ยินมาว่าเธอกำลังพร่ำฝึกเวทมนต์ อยากมาลองเป็นคู่ต่อสู้กับฉันสักตั้งดูไหมล่ะ เออ ไม่เอาดีกว่าโปโกะเอ้ยโปโกะไม่ได้ฝึกเวทมนต์เลยอะ ไปสู้แพ้แน่ เอาคุณลิโกะมาหา คุณลิโกะที่ไปปีนเขากับโปโกะมาเนาะ โอเค เข้ามาเลยค่ะ
Sula.
สวัสดีค่ะ เข้ามาก่อนสิคะ
Shuna.
คือคุณลุงซานต้าจะไม่มาจริงๆหรอคะ เอามิกกี้มาอีกแล้ว อุ๊ย แพทริกก็มาค่ะ แพทริกก็มาหาฮานะที่บ้านเหมือนกัน เอาทำไมชิโร่ไม่มาหาโปโกะเลยอ่ะ ข่าวลือมีจริง มิกกี้อยากไปงานพร้อมกับยูกิ เธอจะไปไหม อุ๊ย เขามาขอเองเลยอะ แก เขามาขอเองโดยที่ฉันไม่ได้สั่ง และฉันก็ไม่ได้ขอให้ยูกิไปขอด้วย อุ๊ย แน่นอนสิ คู่นี้ อุ๊ย คุณลุงซานต้ามาแล้วค่ะ อุ๊ย เดี๋ยวให้ฮานะมาเชิญ ก่อน เชิญเข้ามา คุณลุงซานต้ามาหาเราที่บ้านแล้วค่ะ เดี๋ยวให้สาวๆมาทักทายคุณลุงซานต้ากัน โฮ
Oh,
โฮโฮ สวัสดี เธอชื่ออะไรล่ะยายหนูน้อย
Elnoy.
สวัสดีค่ะ หนูชื่อยูกินะคะ ไหนไหนฮานะกับโปโกล่ะคะ
Kabara. Dinaway.
นอนกันหมดเลยอ่ะ
Prowess Fredishay.
มาคุยกับคุณลุงซานต้า ก่อนดีไหม
You Beppa.
Us
ขอของขวัญสิ
Unife.
ให้โปโกซังมาลองขอของขวัญสิ
Septa. Tarishi. Uh-huh.
Ho, ho, ho.
Delish, delish.
โปโกซังลองขอของขวัญสิคะ
Huh?
Oh, Guma.
อ่ามอบของขวัญก็ได้ เดี๋ยวเราให้กาชาปองเหมือนเดิมเนาะ เรามีหลายตัว นี่ไงเป็นกาชาปองคุณลุงซานต้าเหมือนกัน
Aram. Kimshuka.
คุณลุงซานต้าคะ หนูมีของขวัญจะให้ด้วยค่ะ เปิดดูสิคะ
Oh.
ชอบหรือเปล่า
<laughs>
ฉันชอบมากๆเลยล่ะยี่หนู
Oh.
Yibs, Yibs, Tombra.
แล้วเราไม่มีขอของขวัญหรอคะ
Galmo. Ah, dear koi.
ขอของขวัญนี่ไง
Exenoi Guma.
ขอของขวัญสิ
Ferric Falaroo.
เออหนูขอของขวัญบ้างได้ไหมคะ
Yimbara.
เอาไปสิ
Congaloya.
อุ๊ยจริงเหรอคะ
Aw.
เปิดดูสิ
Bernala.
ได้อะไรอ่ะ ได้อะไรอ่ะ ให้ฮานะมาขอของขวัญบ้างดีกว่า
Weibo.
อันนี้ของขวัญของหนูนะ
Oh. Ah.
รับไปสิจ๊ะ
Oh.
ว้าว
Nib Nub.
ขอบคุณนะคะ
Uh,
อุ๊ย ตอนนี้มีแค่ยูกิที่ไม่ได้ของขวัญน่ะ
Yibs. Tornero.
Ho, ho.
Wusta Hibine,
ให้ยูกิมาขอของขวัญกับคุณซานต้าบ้างได้ไหมคะ
Hapium, Evane. Yanabi.
อุ๊ย อย่าบอกนะคุณลุงซานต้าจะกลับแล้วว่ะ คุณลุงซานต้ากลับแล้วแน่เลย นี่ไงเขากลับแล้วโธ่โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อย่างน้อยยูกิก็มีคนมาขอไปงานพร้อมเป็นของขวัญที่ดี นี่กุญแจบ้านพักฉัน ถ้านายอยากมานายก็มาได้เลยนะ จะได้ไม่ต้องมายืนกดกิ่งน่ะ ขอบใจนะฮานะ เย้ นายยังไม่กลับอีกเหรอแพทริก นี่มันดึกแล้วนะ เอาไปไหนล่ะ อ๋อนี่ไง กำลังจะกลับ เอาละค่ะ ในคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ ที่เหล่ามัธยมแสบทั้งหอหญิงหอชายมาฉลองวันคริสต์มาสด้วยกันนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย